เกษตรกร ก้าวหน้า ตาสว่าง ราคาจริง อัปเดตข้อมูลจริงซื้อขายจริงที่ตลาด กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่านทั่วประเทศนะครับ เช้าวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ราคาวัว สัปดาห์นี้อ่อนมาก อ่อนตัวอ่อนยวบนะครับ นะครับ หนุ่มน้อยสาวน้อยสูง หนึ่งร้อยสิบห้าบวกหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ราคาก็ยังคงที่นะครับ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน นะครับ ตัวเล็กๆผอมๆก็ <laughs> นะเป็นบางพื้นที่นะ ไล่ตั้งแต่ห้าร้อยขึ้นมา เด็กๆก็ห้าร้อยขึ้นมานะครับ สองพัน สามพัน นะครับ มีนะครับ หนุ่มน้อยสาวน้อยสูง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกหนึ่งร้อยสามสิบ สาวน้อยลอยเลี้ยงนะครับ ปรับตัวลงนิดนึงนะครับ เพดานเจ็ดเอ่อหรือสตาร์ทสตาร์ท เจ็ดพัน เพดาน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ สตาร์ท เจ็ดพัน เพดาน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ เหวี่ยงนิดนึงนะครับ เพิ่มเติมคือตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ราคา ราคาเล็กลงนะครับ ราคาเล็กลงแต่ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ นะ แม่แยกลูกท้องว่างวัวผอมวัวโครงนะครับ ไทยกลางสตาร์ท ห้าพัน เพดาน หมื่นพัน นะครับ บาร์มั่นแดงสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกหนึ่งร้อยห้าสิบนะผอมๆนะครับ ขายได้ หมื่นสองพัน นะครับ เมื่อก่อนเคยไปได้ หมื่นหกพัน นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ ตกจาก หมื่นหกพัน เหลือ หมื่นสองพัน นะครับ ช่วงนี้ราคาเนื้อผันผวนมากนะครับ ราคาเนื้อผันผวนจริงๆนะครับ คำประเมินราคายากมากนะครับ บางตัวก็ หมื่นสามพัน นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวก หมื่นสามพัน ก็มีนะครับ สาวๆก็ หมื่นห้าพัน นะครับ หมื่นห้าพัน หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ไซส์ ไซส์ หมื่นสามพัน กับไซส์ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน ใกล้เคียงกันมากนะครับ ใกล้เคียงกันมาก โครงสร้างใหญ่ๆนะครับ โครงสร้างใหญ่ๆนะครับ ไม่มีเนื้อผอมนิดนึงก็หมื่นสองหมื่นสามนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบก็มีนะครับ ช่วงนี้นะครับ ราคามันผันผวนมากนะครับ คำประเมินราคายากนะครับ รอยเนื้อนะครับ รอย สองหมื่นแปด สามหมื่นนะครับ ได้ขายออกนะครับ ขายออกหมื่น หมื่นเก้า สองหมื่นสองนะครับ รอยสามหมื่นได้ขายสองหมื่นข้ามสองหมื่นไปนิดเดียวนะครับ รอยนะครับ รอยสามหมื่นห้า สี่หมื่นก็ได้ขายนะครับสองหมื่นไปปลายๆนะครับ สัปดาห์นี้หาตัวแตะสามหมื่นยากนิดนึงนะครับแตะสามหมื่นยากนะครับ ครับล่าสุดนะครับ ตื่นเต้นกันทั้งตลาดเลย วัว เอฟ หนึ่ง นะครับวัว เอฟ หนึ่ง สวยๆนะครับ สวยๆนะครับหนังหนาๆย่นๆตัวแดงๆเครื่องดำๆท่ายืนสวยๆนะครับสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับ เนื้อหนังดีๆนะครับสวยๆงามๆนะครับแม่บล็อกแม่พันธุ์นะครับ นะครับ ไม่รู้ว่าผสมไม่ติดหรือเปล่านะครับหลุดหลุดสนามหลุดฟาร์มมานะครับ วัว เอฟ หนึ่ง หลุดฟาร์มมานะครับ ได้ขายออกเป็นเนื้อ สามหมื่นแปดพัน นะครับ ถ้าถามนะผม เมื่อก่อนราคาน่าจะอยู่ประมาณแสนสามแสนห้านะครับ ราคาประมาณแสนสามแสนห้านะครับ หลุดฟาร์มมาได้ขายออกเป็นเนื้อที่ตลาดนะครับ สามหมื่นแปดพัน แต่ไม่รู้ว่าผสมผสมไม่ติดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่ได้ถาม <laughs> นะครับแต่ลองประเมินราคาคร่าวๆแล้วน่าจะ ประมาณประมาณแสนห้าครับ ถ้าขายออกเป็นรอยเลี้ยงนะแสนห้า นะครับ มาขายนะครับ มาขาย นะเวียดนามซื้อเป็นเนื้อนะครับสามหมื่นแปดพันนะครับ ช่วงนี้ราคาก็ผันผวนนะครับตัวผู้สูงร้อย หกสิบเจ็ดสิบนะครับตึงนะครับ นะเวียดนามไม่ต่อเลยนะครับ เปิดราคา สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสามพัน เวียดนามเดินหนีนะครับ เวียดนามซื้อแค่ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น หน่อยๆนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ ในห้างไทยก็ซื้อนะครับซื้อ หลักสองนะครับ นะครับสัปดาห์นี้ถือว่าอ่อนมากนะครับ นะครับสัปเริ่มต้นสัปดาห์นี้อ่อนมาก นะครับข้ามสามไม่ได้เลยนะครับ